สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับครัวพิศพิไลค่ะ เมนูที่เราจะทำวันนี้นะคะ เมนูน้ำพริกค่ะ เราจะทำน้ำพริกกุ้งแห้งค่ะ ส่วนผสมก็มีนี่เลยค่ะ พริกนะคะ ใช้ทั้งสองแบบค่ะ พริกจินดาแห้ง เอาไปทอดนะคะ แล้วก็ป่นตำจนจนแบบนี้ค่ะ หยาบๆประมาณนี้ อันนี้พริกแห้งเม็ดใหญ่ค่ะ ทอดแล้วก็ไปตำเหมือนกันค่ะ ก็จะลักษณะแบบนี้เหมือนกัน อันนี้น้ำมะขามเปียกค่ะ กรองแล้วนะคะ เฉพาะน้ำนะคะ จะได้ไม่มีกาก ไม่มีเปลือกมะขามเนาะ อันนี้คือกุ้งแห้งค่ะ เป็นกุ้งแห้งป่นนะคะ ก็คืออันนี้แหละอันเดียวกัน เป็นกุ้งแห้งที่เราแยกไว้สองส่วน ส่วนหนึ่งก็คือป่นแล้วหนึ่งก็คือเป็นตัวนะคะ เป็น กุ้งแห้งตัวใหญ่เราเอาไปล้างน้ำแล้วสักสองรอบ รอให้สะเด็ดน้ำแล้วก็ไปทอดกรอบๆนะคะ ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ แล้วก็แบ่งเป็นสองส่วนเนาะ จะใส่ทั้งแบบป่นด้วย แล้วก็แบบเป็นที่เป็นตัวๆด้วยค่ะ อันนี้หอมเจียวค่ะ น้ำตาลทรายเล็กน้อยนะคะ กระเทียมเจียว น้ำไอ้ไม่ใช่ค่ะ เกลือป่นเล็กน้อย กะปิทอดค่ะ ก็เป็นกะปิเคยสดธรรมดาเนี่ยค่ะ เราเอาไปทอดในน้ำมันนะคะ ให้มันหอมๆค่ะ จะได้ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ น้ำมันสำหรับทอดนะคะ น้ำปลาเล็กน้อยค่ะ ค่ะ ส่วนผสมก็มีประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ตั้งกระทะพอร้อนนะคะ อันนี้เป็นกระทะที่เราเจียวน้ำมันนะคะ ก็ใช้ต่อได้เลย จะได้หอมๆ ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงค่ะ ไม่ต้องเยอะมาก เอากุ้งไม่ใช่กุ้ง <laughs> กุ้งแห้งป่นค่ะ ที่เราป่นไว้นะคะ ก็ใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้กุ้งแห้งเราไปปั่นในโถที่มีพริกนะคะ มันก็เลยเป็นสีนี้ ไม่ต้องตกใจ มันก็เพราะฉะนั้นก็จะมีความเผ็ดอยู่แล้วค่ะ นิดนึง อีกสักหน่อยแล้วกันค่ะ ปึ๊บ ตามด้วยพริกค่ะ พริกทอดนะคะ อันนี้เป็นพริกแห้งเม็ดใหญ่นะคะ เผ็ดได้ตามชอบเลยนะคะ ของเราก็อันนี้เป็นจินดานะคะ จินดาก็คือจะให้ทั้งความเผ็ดแล้วก็แสบร้อนนะคะ คือเผ็ดเยอะกว่าพริกแห้งเม็ดใหญ่ค่ะ เราก็จะผสมกันเนาะ ความเผ็ดนี่ปรับได้ตามชอบนะคะ แล้วก็คั่วเขาสักหน่อยหนึ่งค่ะใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ขอเติมกุ้งอีกหน่อยหนึ่งนะคะ คือส่วนผสมเนี่ยเราทอดแล้วก็ป่นจนเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยขั้นตอนนี้ก็จะไม่ยากแล้วค่ะ แค่เอาทุกอย่างที่เราเตรียมไว้นี่ค่ะมาผสมให้เข้ากันเนาะ ปรุงรสด้วยน้ำปลานะ เอ้ยไม่ใช่ค่ะ น้ำมะขามเปียกนะคะ ใส่ลงไปเลยสักสองสามช้อน เปรี้ยวได้ตามชอบ แล้วก็ใส่กะปิลงไปค่ะ บดกับน้ำมะขามเปียกเนี่ยค่ะ กะปิทอด แล้วก็บีบีเขาให้เขาเขาละลายนิดนึงค่ะ กะปิก็จะเค็มอยู่แล้วนะคะ กุ้งแห้งก็จะเค็มอยู่แล้วค่ะ ก็เคล้าให้เข้ากันเลย ใส่กะปิอีกเลยค่ะ ใส่หมดเลยละกัน <coughs> น้ำมะขามเปียกค่ะ จริงๆอาจจะบี้กะปิให้เรียบร้อยก่อนก็ได้นะคะ ค่อยใส่ ของเราก็ โอเค ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายค่ะ กระเทียมเจียวนะคะ ใส่ลงไปเลย หอมเจียว หอมเจียวจะใส่เยอะหน่อยนะคะ มันจะออกหวานๆนิดนึงเนาะ แล้วก็ผัดให้เข้ากัน ผัดให้น้ำตาลทรายละลาย ตามด้วยกุ้งแห้งตัวใหญ่นะคะ ที่เราเตรียมไว้ให้มันเห็นเป็นตัวๆค่ะ สักครึ่งหนึ่ง น้ำปลานิดนึงค่ะ พอหอมๆ แล้วก็ค่อยๆชิมเอานะคะ เกลือป่นเดี๋ยวค่อยใส่นะคะ ก็คือชิมให้ได้รสตามชอบก่อน นี่ค่ะ จะได้เห็นกุ้งเป็นตัวๆ จะได้น่ากินแบบนี้ ใช่ เนี่ย พริกเริ่มมาแล้ว โอเค ผัดแค่พอเข้ากันนะคะ ผัดแค่พอให้เข้ากันก็พอค่ะ เพราะทุกอย่างเราทอดแล้วก็เตรียมไว้หมดแล้ว ชิมรสชาติให้อ่าให้เรียบร้อยได้เลยค่ะ ชอบเปรี้ยวหวานเค็มมันก็เติมได้เลยค่ะ ตามใจชอบ ใช่ เดี๋ยวขอชิมรสชาตินิดนึงนะคะ ทำไปจามไป อืม กุ้งแห้งเราค่อนข้างเค็มนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดเติมหวานกับเปรี้ยวเข้าไปอีกนิดนึงค่ะ ลดความเค็มของกุ้ง หมดเลยแล้วกันค่ะ เพราะว่าค่อนข้างเค็ม ตามด้วยน้ำมะขามเปียกค่ะ โอเคค่ะ พอเข้ากันแบบนี้นะคะ ก็ชิมรสชาติอีกรอบให้ได้รสตามชอบเลยนะคะ แล้วก็ปิดไฟได้เลย ปึ๊บ ขอชิมอีกสักหน่อยนะคะ อืม โอเคแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจัดใส่จานเสิร์ฟเลยนะคะ หลังจากที่เราชิมรสได้ที่นะคะ ก็ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟได้เลย นี่ค่ะ กุ้งตัวใหญ่ๆ นี่ อีกสักตัวหนึ่ง นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็เก็บได้ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ใส่ตู้เย็นไว้ทานได้เลยค่ะ น้ำพริกทำครั้งนึงก็ทำเยอะไปเลยค่ะ จะได้เก็บไว้ทานได้นานๆเนาะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วน้ำพริกกุ้งแห้งนะคะ ในสไตล์แบบของครัวพิไลเองค่ะ ลองทำทานดูนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็ subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าอยากทักทายพูดคุยก็ตามได้ที่ Facebook Fanpage ครัวพิพิไลนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ